ก็คำแรกเลยนะครับ ประกาศรับคำท้าจากน้องที่อยากจะเห็นปุ๊โดนไอซ์บัคเก็ตก่อนที่จะรับคำท้าเนี่ยบอกได้เลยนะ รับคำท้าเสร็จแล้วจะบริจาคด้วยเงินจำนวนนี้เนี่ยจะไปพระพุทธบาทน้ำพุนะครับ พี่ๆน้องๆใครว่างช่วยบริจาคต่อไปที่วัดพระพุทธบาทน้ำพุด้วยนะครับท้าเลยแต่ขออุบไว้ก่อน ตอนนี้ให้เทน้ำแข็งใส่จัดการเลยครับ
เอาครับ เอายัง
ขอท้า3คนนะครับ แต่ขออุบไว้ก่อน
ครับอันนี้น้ำมันก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับแต่เราต้องกวนให้มันน้ำแข็งมันละลายแล้วก็ให้มันเย็นสุดๆไปเลย
คุณครับ กองเชียร์นั่งหัวเราะข้างหลังคิกคักคิกคักคิกคักแกเลย เย็นแล้ว
ก็
เขา จะแกล้งเราแล้ว
เล็กอย่างเงี้ย
ครับ
เอายังครับ
โอเค
ถ้ายกคนเดียวนี่มีสิทธิ์โดนด่าแน่นอนเพราะมันจะร่วงใส่หัวนะครับ
ท้าก่อนเลยก็ได้ครับ คนแรกครับคุณสราวุธ นะครับรองนายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย คนที่สอง พี่วัดแรปปิคอนพี่วัดครับ มาช่วยกันทำบุญครับ คนที่สาม พี่ เปรมศักดิ์ครับเจ้าของร้านขายทอง ที่มีลายสวยที่สุดในจันทบุรี นะครับ เรือมาเกยหน้าบ้านพี่แล้วครับ
นานมากเลย
ไอ้หน่อยไอ้หน่อย พูดเลย
เย็นมากน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
อย่าลืมนะครับมาช่วยกันทำบุญครับ วัดพระบาทน้ำพุครับ ขอบคุณครับ